สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีมีนค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ การทำนายยิ่งทำนายผ่านหน้าไพ่นะคะ ความหมาย เรื่องราวผ่านความหมายหน้าไพ่เป็นหลักนะคะไพ่ยิปซีแล้วก็ใช้ไพ่ เดือนนี้ Oracle of the Fairy นะคะ เป็นนางฟ้า Fairy ใช้แทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเทวดาประจำตัวอะไรก็ตามนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะไพ่ไม่สามารถบอกเรื่องราวของทุกคนได้ เพราะการเปิดไพ่ไม่ใช่เป็นการเปิดไพ่แบบ เป็นดวงส่วนตัวของใคร ใครฟังแล้วไม่ตรงไม่ใช่ปล่อยผ่านนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราจะไม่พูดกันเยอะอีกแล้วในเรื่องของอารัมภบทไพ่ใบที่1 5ถ้วยค่ะ ใบที่2 10ดาบเป็นอะไรเอ่ย ยังคิดเรื่องอะไรเดิมๆอยู่เลยนะคะราศีมีน The Lover ค่ะ เจอสถานการณ์อะไรที่ต้องตัดสินใจในเดือนนี้หรือเปล่าคะกำลังชั่งใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้น6เหรียญค่ะ Page of Swords The Hierophant Ace of Cups Page of Cups ไพ่ The Star ค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีมีน เหมือนมันมีจุดเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์สำหรับบางท่าน นะคะ The Star เกิดขึ้น เหมือนช่วงเนี้ยเหมือนเดือนเนี้ยคุณอยู่ในช่วงของการพักฟื้นอะ พักฟื้นเยียวยา พยายามดูแลตัวเองให้กลับมาอีกครั้งจากการ บางทีอาจจะโดน10ดาบ โดนบอกเลิก หรือ มีปัญหาในชีวิตรักที่มันสะสมค่อนข้างมานาน จนคุณบางทีคุณก็รู้สึกว่ามันแก้ไม่ได้ เคยคุยเคยพูดกันแล้วแต่สิ่งนี้พอพูดแล้วสุดท้ายมันกลับไปเป็นเหมือนเดิมณตอนนี้นะคะคนที่มีเรื่องราวดราม่าอยู่แล้วกันนะคะเดี๋ยว คนที่ดีๆเราก็มีไม่ใช่ไม่มีเรื่องราวไม่ดีมีเรื่องราวดีๆด้วยแต่สำหรับคนที่มีเรื่องราวประมาณนี้มันอยู่ในช่วงของการพักฟื้นเยียวยาจิตใจตัวเอง นะคะเยียวยาจิตใจตัวเองจากการบาดเจ็บทางด้านจิตใจ พี่หญิงขอพูดตรงๆตามหน้าไพ่ ในสถานการณ์จริงๆในปัจจุบันที่มักจะเจอบางคนถูกทั้งทำลายร่างกายด้วยทำลายร่างกายทำลายจิตใจ แต่ สิ่งนี้แหละมันทำให้คุณรู้สึก เหมือนถ้าไม่เลิกนะถ้าไม่เลิกมันเป็นความสัมพันธ์แบบประมาณว่า มันไม่หวานอ่ะมันอกช้ำอกตมที่แบบจะต้องทนอยู่ บางคนทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมแล้ว ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ อยู่เพราะอะไร อยู่เพราะ Page of Swords บางคนมีบุตรบริวาร มีลูกด้วยกัน จำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนี้ อยู่ด้วยสถานะทางสังคม อยู่เพราะคำว่าสามีภรรยาหรือแต่งงานกันแล้ว มีลูกด้วยกันแล้ว คุณเลยจำเป็นที่จะต้องทนอยู่ ทนก้ำกลืนฝืนทนที่จะอยู่ ณ ตอนนี้บางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการมีมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มีมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้น รู้จักคนใหม่ๆ ในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์ โดยเฉพาะในเรื่องของการพูดการจา มีคนเข้ามานิยมชมชอบ คุณอาจจะมี รู้จักคนใหม่ๆ จากอดีตที่คุณแบบมันมีเรื่องราวแบบนี้ในครอบครัว พอได้ไปรู้จักคนใหม่ๆ ได้ไปพูดคุยกับคนใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆมันเกิดขึ้นนะคะ มันเกิดทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะต้องตัดสินใจแล้วอะ ไอความสัมพันธ์ toxic relationship ที่ผ่านมา ณ เวลาเนี้ย ฉันจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักสิ่งสักอย่าง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขอะ มันเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยนะ King of Swords อะ ราชาถือดาบ มันเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่คุณ ต้องใช้เวลาใช้เหตุผลตรรกะในการตัดสินใจมากๆ เพราะถามว่ารักลูกไหม ถ้าใครที่มีลูกนะ รักคิดมาก ห่วงมาก ห่วงลูกมาก ห่วงกลัวถ้าเราไปเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครใหม่ๆสักคนที่ไม่ใช่ พ่อหรือแม่ของเขาจริงๆ เขาจะรู้สึกยังไง ครอบครัวบ้านเราจะรู้สึกยังไง พ่อแม่ที่เรารักที่เราเคารพจะรู้สึกยังไง สังคมจะรู้สึกยังไง อะไรประมาณนั้นเกิดขึ้น แน่นอนค่ะ สิ่งที่พี่พูดมาทั้งหมดก็คือให้ระวังในเรื่องการคบซ้อนนะคะ คบซ้อนเกิดขึ้นได้สำหรับบางท่าน ถ้าอยู่ไม่จริงได้จริงๆแล้วก็คือต้องจบจากทางนี้ไปก่อน แล้วค่อยไปเริ่มความสัมพันธ์ แต่จะไม่ต้องคบซ้อน ไม่ต้องคบซ้อนนะคะ การคบซ้อนมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีหรอก บางคนนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะเจอเหตุการณ์อย่างที่พี่หญิงบอกไป แต่เลือกที่จะจบแล้วไปใช้เวลาเยียวยาตัวเอง พยายามนึก สิ่งดีๆ พยายามสร้าง เหมือนเขาเรียกว่าพยายามสร้าง พลังบวกๆให้กับชีวิตอยู่ณตอนนี้ใช้ธรรมชาติบำบัด ใช้บุตรบริวารบำบัด พยายามเปลี่ยนจุดโฟกัสอะไรประมาณนั้น แต่หลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเคลียร์ การพูดการคุยเกี่ยวกับการดูแล การค่าเลี้ยงดูบุตรภรรยา การอย่างงู้นอย่างนี้เกิดขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์ลักษณะเช่นนี้ อ่ะ ทีนี้สำหรับคนมีคู่ ที่ไม่ได้มีประเด็นตามที่พี่หญิงพูดไปทั้งหมดนะคะ ในเดือนนี้คนที่มีคู่นะ โดยเฉพาะคนที่มีคู่ทางไกล แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันหรอกค่ะ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดคำจาเหมือนเดิม ให้ระวังในเรื่องของการมีมิตรภาพใหม่ๆ อาจจะทำให้เกิดการ เข้าใจอะไรผิดได้ เพราะว่าคนคู่ทางไกลเนี่ยสำคัญเลยคือเรื่องของการสื่อสารนะคะ การสื่อสารเหล่านี้แหละมันอาจจะทำให้คุณกับคู่ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกัน พี่หญิงแนะนำว่าคนที่มีคู่ทางไกล ถ้าเป็นเรื่องสำคัญ อยากจะให้โทรคุยมากกว่าที่จะส่งเป็นเท็กซ์ สามารถที่จะทำให้คุณเข้าใจผิดอะไรกันได้ ใครที่มีความรักที่ดีๆอยู่ในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะจบสิ้น สถานภาพเดิมๆ เพื่อเข้าสู่สถานภาพเป็นไฮโรแฟนต์ก็คือเข้าพิธีแต่งงาน หรือไปพูดคุยตามหลักศาสนาประเพณีที่มันถูกต้องนะคะ ใครที่แต่งงานกันมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเหล่านี้ ไม่ได้มีปัญหาในครอบครัวเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดี มีโอกาสที่จะพูดคุยวางแผนกันในเรื่องของการตั้งครรภ์ การมีบุตร การไปปรึกษาแพทย์นะคะ การไปปรึกษาในเรื่องของการมีบุตรร่วมกันนะคะ คุณอาจจะเคยสูญเสียไปก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านนะคะ ต้องเน้นอีกนิดนึงนะคะ ดูตามแบบรวมๆ คุณอาจจะเคยสูญเสียความรู้สึกแบบนี้ ขอพูดตรงๆ คือบางคนอาจจะเคยแท้งลูก มดลูกไม่ดี ในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการพร้อมแล้วที่ฉันจะต้องมีอีกครั้ง แต่การพร้อมของคุณคือการไปปรึกษาคุณหมอเพื่อที่จะ เนี่ยมาดูแลตัวเอง คุณหมอให้กลับมาดูแลตัวเอง มี เครื่องดื่ม มีลักษณะของอะไรที่บำรุงอ่ะ ให้ยาบำรุงมานี่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนมีคู่ที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ คนที่ไม่เป็นครอบครัวก็มีโอกาสแต่งงานเริ่มต้นใหม่ได้รับอะไรดีๆใหม่นะคะ การใครที่ ทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหน้านี้นะคะ บางทีในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการกลับมาคืนดีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเชื่อมที่สำคัญของคุณเลยคือเด็ก <laughs> อาจจะเป็นน้องอาจจะเป็นหลานอาจจะเป็นอะไรก็ได้ แต่เป็นตัวเชื่อมที่สำคัญในการที่จะกลับมาคืนดีกันได้ ถ้าเป็นความรักที่ยังคงมีความรักอยู่ด้วยกันนะ ยังไม่หมดรักจากกัน คุณจะช่วยกันฮีลอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาของการฮีลตัวเองฮีลช่วยกันนะคะ วันก่อนพี่หญิงได้ดู Club Friday ของจียอนกับฮั่นด้วย ก็คล้ายๆลักษณะอย่างนั้นน่ะ มันก็จะเป็นการช่วยกันฮีลในเรื่องของอาการซึมเศร้า ฮีลในเรื่องของอาการวิตก ภาวะซึมเศร้าอะไรต่างๆ แล้วมันจะผ่านไปด้วยกัน ด้วยความที่คุณยังคงมีความรักต่อกันอยู่ อะไร เช่นนั้นนะคะ ทีนี้สำหรับคนโสดนะคะ นอกเหนือจากนี้พอแล้วนะคะ <laughs> ก็ต่อไปสำหรับคนโสดดีกว่า สำหรับคนโสดในเดือนกรกฎาคม พี่ว่าคนโสดยังไม่ค่อยเปิดใจอะ ยังคงมีความไม่มั่นใจในตัวเองยังคงคิดถึงอดีตหวนยังคิดถึงอดีตนะคะหมายถึงว่าอดีตมันยังทำร้ายคุณอยู่อะ คุณต้องลุก move on จากอดีต นะคะเพราะว่าคุณพี่หญิงว่าคุณมีโอกาสได้เจอคนที่คุณจะ สามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นมิตรภาพดีๆมากกว่านะเป็น friendship มันยังไม่ถึงกับ ลักษณะที่แบบว่าไพ่จะบอกว่าเฮ้ยมันมั่นคงนะเพราะว่าคุณมีโอกาสได้เจอใครที่คุณถูกใจแต่ว่าไอ้ความที่คุณมันไม่มั่นใจในตัวเองหรือไม่มั่นใจในเรื่องราวของความรักอ่ะในเดือนนี้ช่วงสิ้นเดือนพี่รู้สึกว่าคุณจะพยายามที่จะสร้างศรัทธาในเรื่องของความรักคุณอาจจะเป็นคนที่เคยสูญเสียในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้นะคะถูกทรยศถูกหักหลังจากอะไรก็ตามจากคนที่เราไว้ใจในเดือนนี้มีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้หรือไพ่อาจจะบอกว่าคุณเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานแล้วมีลูกติดหรือเขาคนที่คุณเจออาจจะเป็นคนที่มีลูกติดเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วคนที่คุณอาจจะมีโอกาสเจอนะคะเป็นชาวราศีพฤษภหรือเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีความเชื่อในเรื่องของศาสนาหรือความเชื่อใดๆก็ตามอ่ะศีลที่มันคล้ายๆกันกับคุณอ่ะในความเชื่อต่างๆรวมถึงอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ต่างศาสนาก็ได้เช่นเดียวกันอายุค่อนข้างที่จะต่างกันกับคุณนะเป็นลักษณะของพ่อม่ายลูกติดแม่ม่ายลูกติดได้หมดเลยนะคะแต่การเข้ามาครั้งนี้มันเป็นเรื่องของแบบ การเรียนรู้การที่แบบเพิ่งเริ่มรู้จักถามว่าคุณยังรู้สึกโอเคมันโอเคแต่ความไม่มั่นใจมันก็ยังจะคงอยู่อะค่ะไพ่ห้าถ้วยมันเป็นหลักอะเป็นไพ่ใบแรกไม่มั่นใจกับสิ่งที่คุณเคยถูกทำร้ายบางคนถูกทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจด้วยซ้ำกว่าจะผ่านชีวิตช่วงเลวร้ายที่ผ่านมาได้ณตอนนี้ คุณกำลังเยียวยากำลังฮีลตัวเองจากความรู้สึกเดิมๆเหล่านั้นอยู่อะ มีหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์รู้จักกับใครสักคนหนึ่งที่ อาจจะเป็นชาวธาตุลมกุมตุลหรือมิถุนเป็นคนสู้ชีวิต นะคะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่สู้ชีวิตมาก่อนหรือมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เรื่องครอบครัวอะไรมาก่อนแล้วเขาอาจจะเข้ามา มีโอกาสที่จะเข้ามาช่วยเหลืออะไรเกี่ยวข้องกับ เรื่องเงินอะเรื่องความเป็นอยู่กับคุณด้วยก็ได้นะคะแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือไพ่ The Star นะคะไพ่ The Star คือใบสุดท้าย การฮีลตัวเองให้ใจเรามันหลุดออกจากภาวะกังวลภาวะไม่มั่นใจภาวะซึมเศร้าต่างๆที่คุณเคยมีอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะและความรักดีๆมันจะกลับเข้ามาคุณกำลังพยายามที่จะรักตัวเองค่ะรักตัวเองให้เป็นนะคะการรักตัวเองให้เป็นสำคัญมากๆสำหรับชาวราศีมีนตามหน้าไพ่ในเดือนนี้นะคะทีนี้มาปิดท้ายกันด้วยไพ่ The Oracle of the Fairy Oracle นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้า Fairy จะบอกอะไรคุณคะ ไพ่ใบที่1ค่ะ Look in a book ค่ะ ใบที่2นะคะ Nature Side ค่ะ ไพ่อยากให้คุณไปใช้ชีวิตธรรมชาติบำบัด เคยเข้าสปาไหม ลองเข้าดู ลองไปดูแลตัวเอง ช่วงนี้ต้องเป็นช่วงเวลาที่ ควรจะดูแลตัวเองนะคะ Manifestation โอเค ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมาบอกคุณว่า Look in a book หมายถึงอะไรคะ หมายถึงว่าการค้นคว้า การ ดูคนให้ดูนานๆ หรือเหมือนกับเราอยากจะรู้จักอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราต้องอ่านอ่านอ่านให้เยอะนะคะ ค้นคว้าให้เยอะ เหมือนกับการที่คุณจะรู้จักใครสักคนหนึ่ง หรือคุณจะตัดสินใจที่จะทำอะไรเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ก็ตาม เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญเลยคือความจริง และสิ่งที่คุณจะต้องเห็นกับตา สิ่งที่คุณค้นคว้าเอง อะไรประมาณนั้น คุณอาจจะไปคนโสดอาจจะไปเจอ The Hierophant คนที่แบบเขาต้องดูนานๆ หรือคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ต้องดูนานๆ คนโสดบางคนนะ อาจจะเป็น เหมือนกับว่ามีดวงของการที่แบบค่อนข้างที่จะแต่งงานค่อนข้างช้า เจอคู่จริงๆค่อนข้างช้าก็เป็นไปได้นะคะ รวมถึงคนมีคู่ด้วยนะ ตอนนี้ไม่ว่าจะไป ได้ยิน หรือ รู้จักใครใหม่ๆ ที่จะมาแทรกแซงในความสัมพันธ์ทำให้มันเกิดอาการคบซ้อนหรืออะไรก็ตาม Look in a book ค่ะ ดูให้ดี ค้นคว้าให้ดีว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า ตอนนี้ไพ่พยายามบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณมีคำถามนั้นนะที่คุณไม่มั่นใจ สงสัยใดๆก็ตาม ให้ค้นหาคำตอบในหนังสือ หรือค้นหาคำตอบในอินเทอร์เน็ตในโลกออนไลน์ตอนนี้เยอะแยะเลยมากมายเลยโลกออนไลน์ ค้นเข้าไปอากูค่ะ Google รู้ทุกอย่างนะเวลานี้ หรือคุณอยากจะทำอะไรนะตอนนี้ค่ะ สิ่งนี้มันจะทำให้คุณรู้ คุณค้นเจอสิ่งที่คุณค้นหาได้นะคะ เอารวมๆก็คือใช้เวลาไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรคือการใช้เวลาค้นคว้า ให้เห็นให้รู้ด้วยตัวเอง Nature Side ไพ่พยายามบอกว่า คุณอยากให้คุณไปใช้เวลากับธรรมชาติ คุณอาจจะได้เจอสัญญาณบางสิ่งบางอย่างจากธรรมชาติ ก็ได้ สัญญาณในที่นี้แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ Message from nature มีธรรมชาติบำบัด มีสารมาจาก อะไรที่คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ บางคนไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้หนูเจอคู่ ขอให้เจอคู่แท้อะไรอย่างเงี้ยบางทีนะคะ คู่ของคุณที่คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาจาก คุณอาจจะสังเกตได้จากธรรมชาติรอบๆตัวของคุณ พี่ไม่รู้จะอธิบายตรงนี้ได้ยังไง แต่พี่เข้าใจ เพราะว่าพี่เคยอธิษฐานขอให้ก้อนเมฆเปลี่ยนอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ต่อไปไพ่ใบสุดท้าย เทวดานางฟ้าของคุณกำลังจะบอกว่า be very honest and clear about what you wish to manifest ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องซื่อสัตย์ และเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ที่คุณอะไรที่คุณปรารถนาในชีวิตของคุณ ถึงเวลาต้อง move forward แล้วนะคะ อะไรที่ผ่านไปอะไรที่มันเป็นอดีตทำให้คุณเจ็บช้ำ ปล่อยผ่านมันไป ให้มันเป็นสายน้ำสายน้ำไม่มีทางไหลย้อนกลับฉันใด อดีตก็ไม่มีทางไหลย้อนกลับมาในชีวิตของคุณฉันนั้น ขอให้ move forward อย่างมีสติ ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะตัดสินใจเลือกอะไรในชีวิต การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณมันมาแล้วนะคะ ทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่ เพราะฉะนั้นตัดสินใจอย่างมีสติ แล้วก็ อะไรที่คุณปรารถนาในชีวิตตอนนี้ ลองจดใส่กระดาษไว้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้อาจจะเป็นเรื่องงาน ฉันอยากมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีปุ๊บจดใส่กระดาษติดข้างฝาไว้เลยค่ะ ให้มันเป็นเหมือน passion ให้มันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่คุณจะค่อยๆก้าวไปทีละ step ทีละ step อะค่ะ อยากจะมีคนความรักที่ดี อันดับแรกรักตัวเองให้เป็น แล้วค่อยๆก้าวไปทีละ step ทีละ step ทีละ step แบบนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่างที่คุณปรารถนาแน่นอนนะคะ อันนี้คือไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณมาเช่นนี้ โอเคค่ะ จบลงแล้วค่ะสำหรับใครที่ชอบยังไงพี่หญิงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่หญิงด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้าคิดดีพูดดีและทำดีกันทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ